ฟังแมมโบชาชาชา เพลงอาราเริงรม ใครมีความทุกข์ระทม ปล่อยอารมณ์แล้วฟังเพลงสิทัน ฮาเฮฮาชาชาชา แมมโบ
โอ้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Golden Club Variety Club สำหรับผู้สูงวัยที่ยังมีไฟอยู่
ทำอย่างพี่รองพี่รองเขาดีดดิ้งมากกว่านี้อีกเขาจะดีดสดิ้งมากกว่านี้อีก
<laughs> ไฟมันจะมอดเพราะว่า
ขอมาเดินรอบ <coughs> เดินรอบวัด
นี่เสียงเสริงก็ใกล้จะหมดเพราะมันร้อนมากนะช่วงนี้ร้อนมาก
โอ้โหไม่ไหวร้อนปวดหัวต้อยปวดหัวมากเลยนะพี่นี่วันนี้มีอะไรอ่ะวันนี้เกี่ยวกับเรื่องรณรงค์ผู้สูงวัย ถูกต้องไหม
ไม่ใช่เกี่ยวกับผู้สูงวัยโดยเฉพาะก็คือ
ใช่
ผู้สูงวัยเนี่ยนะถ้าหากว่า ในวัยหนุ่มสาวเราไม่เตรียมการสะสมไว้ก่อนเนี่ยพออายุมากขึ้นเดี๋ยวมันมีเรื่องจำเป็นเรื่องสุขภาพเจ็บป่วยขึ้นมา
ถ้าไม่มีเงินสำรอง
มีลู กก็อย่าหวังพึ่งลูกนะ
ต้อยไม่เคยหวังอยู่แล้ว
เพราะลูกเราก็ต้องไปมี ลูกเขาอีกเขาก็ต้องดูแล
ครอบครัว ใช่ ครอบครัวเขา
ไม่มาเบียดเกษียณเรา
ใช่
ก็บุญแล้ว
เบียด เกษียณ
คุณจะชักใบเรือเสียเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในช่วงต่อไปเนี่ย
จึงมีผู้รู้ มาพูดให้เราฟัง่
ก็เกี ยวกับ
มาพูดให้พี่มาพูดให้พี่แล้วก็หนูแล้วก็ผู้ชมทางบ้านฟังว่า ควรทำยังไง
เขาจะตั้ง ให้รัฐบาลเนี่ยมีหลักประกัน เรื่องชราภาพแห่งชาติ
ใช่
รายละเอียดผมไม่รู้เลยเป็นเรื่องใหม่สำหรับผม
เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลรุ่น นายกตอนนี้บอกว่าเป็นอย่างนี้
ก็มีกับ คนชราเนี่ยได้เดือนละ500 ได้ยัง
หนูยังไม่ได้หนูยังไม่ได้หนูยังไม่ชราขนาดนั้น เขาบอกตอนนี้ได้แค่นี้แต่ต่อไปเนี่ยเกิดสมมติว่าเปลี่ยนนายกไปแล้วกลับคำนายกมาใหม่เนี่ยกลับคำพูดอีกไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องทำกฎหมายเรียบรองเอาไว้
อ๋อ นี่ผมสนใจเลยอยากจะรู้ว่ากลุ่มที่จะมาพูดในช่วงต่อไปเนี่ย
พี่จะคอยถึงรัฐบาลใหม่เหรอพี่คอยไหวเหรอ
ไม่ฟังเขามีหลักการอะไรเนี่ยเดี๋ยวพักสักครู่ครับช่วงต่อไปเนี่ยอย่าหนีไปไหนนะครับก็เป็นโอกาสดีสำหรับ ผู้สูงวัยที่จะมี
การรณรงค์ค่ะหลักประกัน
หลักประกันในการดำรงชีวิตครับสักครู่ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับช่วงต่อไปนี้จะเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงวัยนะครับ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วในตอนต้นว่าพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยความจำเป็นในการจับจ่ายใช้สอยมันก็มีมากขึ้นแต่มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับกำลังจะทำประโยชน์ให้เขาสูงวัยครับนั่นก็คือจะให้รัฐบาลเราออกหลักประกัน เรียกว่าประกันในความชราภาพรายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวต้องพบกับ3ท่านผู้นี้นะครับเป็นบุคคลที่สำคัญต่อผู้สูงวัยอย่างยิ่งเลยท่านแรกก็คือคุณสุวัฒนา
ศรีภิรมย์
ศรีภิรมย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการคลังครับเป็นข้าราชการบำนาญอยู่นี่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านที่สองคุณเวียนรัตน์ ช่วงวิวัฒน์ ผู้ประสานโครงการกองทุน ประชาชาติแห่งสหประชาชาติ อยู่ไหนครับอยู่
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อ บางทีภาษาอังกฤษนี่มันไกลไปหน่อยนะ ไม่ <laughs> ผิดพลาดอย่าว่ากันนะท่านสุดท้ายคุณอุษาเขียวรอดครับผู้จัดการโครงการองค์การช่วยเหลือผู้สูงอายุระหว่างประเทศครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหอยากจะรู้ที่มาที่ไปของ
การทำโครงการเนี่ยค่ะค่ะ
การรวมตัวกันนะ เป็นชมรมหรือยังหรือว่า เป็นยังไงฮะที่ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยที่จะมีการเรียกร้องอะไรเนี่ยรวมตัวกันยังไงฮะ
เพิ่งก่อตั้งหรือว่าตอนเป็นชมรมแล้วคะ
คือต้องขอทำความเข้าใจนิดนึงนะคะว่าจริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของการเรียกร้องหรือการก่อตั้งมันเป็นความร่วมมือซึ่ง
เอาเลยนะเชิญเลยฮะ
ทางรัฐบาลท่านก็ได้
อืม
ดำเนินการมาพักใหญ่แล้วนะคะเพราะว่าเราต้องเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุซึ่งประเทศไทยตอนนี้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุไปเรียบร้อยแล้วเมื่อ5
อ่าฮะ อ่าฮะ
ปีที่ผ่านมา
อ๋อนี่เรื่องนี้นี่มีการเตรียมการภาครัฐบาลกับประชาชน
เตรียมค่ะ ประชาสังคมทุกอย่างค่ะ
โอ้โหนี่เราไปอยู่หลังเขาที่ไหนนี่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย มัวแต่ไปเมคอัพมัวทำอะไรเนี่ย ก็โทษ
ใครมีอาพีใช่ไหมไม่ใช่หนูหรอก
เอ้ามีการ ดำเนินการกันมาแล้วจวนจะสำเร็จได้ยังฮะเนี่ย
ต้องขอเรียนอย่างนี้ค่ะว่าที่มาที่ไปมันเนื่องจากว่าพอประชาชนของเรา เนื่องจากยังไม่มีหลักประกันโดยเฉพาะหลักประกันทางเศรษฐกิจที่มั่นคงยามชราภาพเพราะเนื่องจาก
ครับ ครับ
ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เป็นเราเรียกว่าแรงงานนอกระบบหมายถึงชาวไร่ชาวนาผู้มีอาชีพอิสระทั้งหลายไม่มีหลักประกันไม่มีระบบบำเหน็จบำนาญมารองรับเขา
อืม
พอเขาสูงอายุเนี่ยก็ทราบกันอยู่ว่าเขามีปัญหาหลักสำคัญก็คือสุขภาพกับเศรษฐกิจ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่มีสองหลักประกันนี้แล้วเนี่ยแล้วเราไม่มีบำเหน็จบำนาญมาช่วยเหลือเขาเลยเนี่ยเขาจะอยู่อย่างไรเพราะว่าตอนนี้คนก็มีลูกน้อยลงใช่ไหมคะ
อืม
การที่จะมาอาศัยลูกหลานดูแลก็ไม่แน่ว่าจะได้หรือเปล่าทำยังไงเราถึงจะเตรียมความพร้อมให้พวกเขาเหล่านี้ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันคิดกันตั้งแต่เดี๋ยวนี้ค่ะ
อ่า ครับ และถามนิดแล้วก็ไอ้ที่เขาจ่ายให้เดือนละ500นี่คนละเรื่องหรือเรื่องเดียวกันฮะ มันยังไงฮะ
ก็ เดือนละ500เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งที่อยู่ในโครงการทั้งหมดเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยคือการมีหลักประกันในการมีชีวิตที่ดีในวัยสูงอายุ
อ๋อ ครับ อ่า 500 บาทเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วตอนนี้ ผู้สูงอายุนี่มีมากขึ้นหรือน้อยลงคะ
มากขึ้นค่ะเพิ่มอย่างรวดเร็ว
ใช่เพราะว่า
ภายใน15ปีเนี่ยนะคะ
15
ผู้สูงอายุของประเทศไทยจะมีจำนวน 20% ของประชากรทั้งประเทศ
โอ้โห
ซึ่งตอนนี้เราก็ 11% กว่าๆแล้ว
อ๋อ
เราโตเร็วมากนะคะผู้สูงอายุสูงวัย เรียกว่า ติดอันดับโลกในอัตราเร่ง ซึ่งตัวนี้ทำให้เราเตรียมตัวไม่ทันนะคะถ้าเราไม่เตรียมตั้งแต่เดี๋ยวนี้ค่ะ
อืม อืมเรียกว่าตายยากนะอื
<laughs> อายุยืนขึ้นค่ะ
ม
เขาบอกว่าคนแก่เนี่ย
อ่า
หนังเหนียวหายาก
เกิดง่ายตายยาก
เออ
คงไม่ใช่ประเด็นนี้นะขอรบกวนที่จะต้องเรียนชี้แจงเนื่องจากสาธารณสุขของเราดีขึ้นค่ะ
เออ เออ
การดูแลสุขภาพดีขึ้นมีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็
อืม
อืม
ตอนนี้เนี่ยแม้แต่การเปลี่ยนอวัยวะก็เป็นเรื่องธรรมดา
อืม
สมัย
อืม
อืมอืม
ก่อน การแพทย์เรายังไม่ดีแต่ผลที่ตามมามันก็เลยกลายเป็นว่าอายุยืนแต่ปัญหาสุขภาพเรื้อรังเยอะแยะก็
อืมใช่ใช่ใช่
ตามมาเนี่ยแหละค่ะ
ใช่
อ่า
ค่ะ
และอยู่ใกล้ๆผมเนี่ยเป็นผู้ประสานอะไรระหว่างประเทศ
ค่ะ
เป็นยังไงฮะมีประเทศไหนก็มาช่วยกันอะไรกัน
ค่ะ
นี่ที่ถามเนี่ยผมผู้สูงวัยอย่างผมไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยรับแต่บำนาญอย่างเดียว
ฮะ
รู้สึกไม่พอนะ แล้วมันยังไงต้องมีการช่วยเหลือกันระหว่างประเทศยังไง
ค่ะคือในส่วนขององค์การช่วยเหลือผู้สูงอายุระหว่างประเทศเองเนี่ยก็อย่างที่บอกว่างานที่ทำกันเนี่ยมันเป็นงานที่
ครับ
ของเครือข่ายภาคประชาชนที่มีความพยายามที่จะผลักดันเรื่องของหลักประกันชราภาพแห่งชาติว่าพรบนะฮะซึ่งอย่างที่คุณสุวัฒนาบอกแต่ต้นว่า
ครับ
โครงการ500 บาทเองเนี่ย
อ่า
ก็เกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่เราพยายามที่จะนำเสนอคำว่าเราตรงนี้นี่คือเครือข่ายภาคประชาชนซึ่งทำงานด้านต่างๆแต่ว่าเห็นความสำคัญว่าในวัยสูงอายุเนี่ยมีความจำเป็นต้องมีหลักประกันทางด้านรายได้
อืมอืม
ใช่ใช่
นะคะ
อืม
ทีนี้ในส่วนขององค์การช่วยเหลือผู้สูงอายุระหว่างประเทศเองเนี่ยเรา มีประสบการณ์จากการทำงานในที่อื่นในประเทศอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแถบแอฟริกาเนี่ย
อืม อืม
เขาเริ่มให้ความสำคัญกับประเด็นที่ว่า มาตรการการใช้บำนาญพื้นฐานเนี่ย
อืม
จะเป็นมาตรการที่สำคัญในการที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชนในประเทศต่างๆที่แรงงานส่วนมากยังอยู่ในแรงงาน
อืม อืม
ยังอยู่ นอกระบบนะฮะเพราะงั้นเนี่ยจากประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยในฐานะองค์กรที่ทำงานเพื่อ
อืม
สวัสดิการหรือว่าความเป็นอยู่ที่ดีของผู้สูงอายุเนี่ยเราก็เลย ให้ความสนับสนุนหรือว่าประสานงานร่วมมือกับทาง
อืม
หน่วยงานของรัฐอย่าง
อืม
หรือว่าทางองค์กรระหว่างประเทศอย่าง UN หรือว่าเครือข่ายภาคประชาชนที่พยายามที่จะผลักดันตรงนี้ขึ้นมา
อืม ครับ
ทีนี้ในส่วนของที่เกี่ยวกับตัวพรบเองนะฮะ
อืม
มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ500 บาทที่ผ่านมาก็คือว่าอย่างที่เราเห็นว่า รัฐบาลปัจจุบันเนี่ย ก็เห็นความสำคัญแล้วก็
ครับ
พยายามที่จะ ปรับปรุงเรื่องของ500 บาทเมื่อก่อนนี่จะต้องพิสูจน์ว่าจนใช่ไหมคะ
อ๋อฮะฮะ
ถึงจะได้
เพราะประเทศอื่นเนี่ยเขาดูแลพลเมือง
ประเทศอื่นครับ
ราษฎรของเขาเนี่ยอยู่แล้ว
เป็นยังไงมาประเทศอื่นของเราเนี่ยได้ 500บาท
อเมริกาแน่นอน
อ้าวยกตัวอย่างมาประเทศที่ดู
ค่ะ
ใกล้ใกล้ใกล้ๆบ้านเรานะเขาได้รับกันยังไง
เอาอย่างนี้แล้วกันว่าสิ่งที่ ต้องการที่พรบเรื่องประกันชราภาพ แห่งชราภาพแห่งชาติเนี่ยมันจะแตกต่างจาก
อืม
เรื่องของบำนาญทั่วไปอยู่ประการหนึ่งก็คือว่าเวลาพูดเรื่องของบำนาญชราภาพเนี่ยมันจะมี2แนวทางนะคะอันที่1ก็คือจะต้องมีการออมมีการสมทบ
ค่ะ
ซึ่งทางประเทศไทยรัฐบาลไทยเนี่ยทำมานานแล้วโดยเฉพาะกระทรวงการคลังนะคะ
อืม อ๋อ
อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าจัดในลักษณะของ สวัสดิการผ่านระบบภาษี
อืม อ๋อ
ซึ่งตรงส่วนนั้นจะมาเกี่ยวข้องประเทศไทยคือโครงการ500 บาทนะคะ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยในประเทศอื่นๆเนี่ยก็เช่นเดียวกับประเทศไทยที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการออมในตอนแรกๆ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อผ่านไปโดยเฉพาะประเทศที่กำลังที่พัฒนาแล้วเนี่ยหรือแม้ที่ประเทศที่กำลังพัฒนาก็เริ่มให้ความสำคัญกับ ระบบบำนาญที่ผ่าน ที่จ่ายผ่านระบบภาษีก็คือรัฐบาลเป็นคนจัดสรรนะคะโดยที่ไม่ต้องสมทบเป็นรายบุคคล ซึ่งตรงนั้นเนี่ยในประเทศอื่นๆเนี่ยประมาณทั่วโลกตอนนี้มีอยู่ประมาณเกือบ
จริงๆแล้วต้องแยกกันนะคะข้าราชการนี่
14-15 ประเทศ ต้องแยกค่ะ